คือไป กับป๊ามาแล้วกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วแล้วแม่ก็เข้ามาหาแม่แม่ก็เลยให้นอนอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเปิดเท้ายังไม่ได้เช็ด นะคะตอนนี้ก็ลุกมากินหนมเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเร็วลุกอึ๊บมา เร็ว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  เราจะไปเดินเล่น CDC กันไป อ่ะ โอเคเดี๋ยวแม่ปิดแอร์ก่อนมัดตูดหนูแล้วก็เตรียมลงข้างล่างกันอ่ะไม่ต้องมัดแล้วก้นนะเพราะเมื่อเช้ามันไม่ได้มัดมาเร็ว ไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมหอบขึ้นหอบลง พาเพลิน เวลาไม่ฟังก็ไม่ฟังเลยเนี่ยเอาลูกบอลหนูดีกว่าเอาลูกบอลหนูดีกว่า นะเอาขนมวางไว้เอาขนมวางไว้เอาขนมวางไว้ข้างล่างมี มาเอาขนมแม่ขอขนมวางไว้ อ่ะ ไปเออเห็นไหมรู้เรื่องเอาลูกบอลหนูดีกว่า ตายแล้วข้างนอกร้อน พาเพลินพาเพลินแม่เอาที่ชาร์จนี่แป๊บหนึ่งพาเพลินมารอตรงนี้ไปลงไปแม่ถือเองไปอันนี้เอาที่ชาร์จพัดลมพาเพลินไงไป พัดลมพกพา อ่ะไป อ่ะไป หาใครป้าจันไม่อยู่อ่ะลูกบอลหนูไปไหนอะเมื่อกี้เนี่ยคาบมา อ้าว เอาไปทิ้งไว้ไหนบอลส้มอะ เออเอาออกมาแล้วไง นั่นไง เออ ไปเลยนู่นไปทางนู้นเย็นๆนี่นั่งตรงนี้ก็ได้นั่งนี้ก็ดีตรงนี้ลูก โอ้โห ถือไม่ได้ลูกอันนี้เดี๋ยวเละ
เออถือให้
เละเดี๋ยวเละเดี๋ยวเละตามป๊าไปนู่นเลย ให้รางวัลน่ะไม่ต้องกลัว กลัวจะไม่ได้รางวัล เอาให้ให้ให้
ตรอเบอรี่ของหญิงกินใหญ่เลย
ดูหางนะอ้าว เอาเบาดี มือแม่ ช้าๆเออ เค เค เค้กหน้านิ่มเดี๋ยวของพาเพลินกินสตรอเบอรี่อันนี้เออ นั่งดีๆนั่งดีๆลูกนั่งดีๆป้าเขาเปิดทีวีดังแล้วเขาก็ไม่ดู เออ อ่ะ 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 โอเค ไปเลย ประจำที่ เย้ จะไป ซี ดี ซี กันค่ะ
เงียบ เงียบ
อ่ะปาปาปาเข้าแอร์ เข้าแอร์กัน
อ่าลงลงเอาลงมา
ลงมา ลงมา ลงมา
ลงมา ลงมาเร็วลงมาแค่นี้เองเที่ยว
ไม่เห่า ลูกไม่เห่า
ลงมานะลง
เออเอาปะ
เที่ยวรถอีกลงไม่ได้
อ่ะ
โอ้ยทุกคนทำไมแม่โอไปที่ไหนก็เจอแต่ขี้หมาที่เจ้าของไม่เก็บมาคะทำไมเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินซื้อของข้างในแล้วค่ะ ตรงนี้เริ่มร้อนละ ดีปะ ดีไหม ป้าเอาของไปเก็บในรถก่อน ป้าเอาของไปเก็บในรถก่อน ป้ามาแล้ว ป้ามาแล้ว หยุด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 
เอาละค่ะ วันนี้แม่โอกับป๊าก็พาพาเพลินมาเดินเล่นที่ ซี ดี ซี Pet Park นะคะ อยู่ที่ Crystal Design Center ค่ะ ตรงเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ ก็คือจะเป็นแบบอาณาจักรของตกแต่งบ้านเนาะ แล้วเขาก็มีเป็นแบบ Pet Park ให้คนที่มีน้องหมาเนี่ยพาหมาไปเดินเล่นได้ พักผ่อนหย่อนใจหรือปลดปล่อยพลังงานได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเปิดตัวมานานมากแล้ว เพิ่งจะมีเวลาพาจ่อยมาเดินเป็นจริงเป็นจัง แล้วก็ได้ลงคลิปสักทีเนาะ ก็คงไม่ต้องพูดแนะนำอะไรกันมากเนาะ เพราะว่าเขาเปิดมานานมากแล้ว แล้วก็หลายๆเพจหลายๆช่องก็ทำกันไปแล้วเนาะ อันนี้ก็มาดูกันเพลินๆนะคะ ดูพาเพลินเดินสายตูดดุกดิกไปมาค่ะ ก่อนกลับก็ขอไปถ่ายรูปคู่กับพี่จุดหน่อยนะคะ <laughs> โอเค เอาเฮ้ย ปักหมุดแล้วค่ะ พาเพลิน <laughs> มาถึงก็ปักหมุดพื้นที่เลย เอาละค่ะ เราก็จะถ่ายรูปสวยๆ ตรงพี่จุดตัวนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าใครไปใครมาก็ต้องถ่ายคู่พี่เขานะ พี่จุดนี้นะคะ สายพันธุ์ดัมเมเชียนใช่ไหมเอ่ย <laughs>
ไปกลับบ้าน กลับบ้านแล้ว อยู่นานไม่ได้ค่ะ มันร้อน <laughs> แม่โอ๋อาจจะต้องพามาประมาณช่วงเย็นหกโมงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เอามาใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะมันมีพื้นที่ให้ว่างไงคะ ให้วิ่ง อ่ะรอก่อนให้ป้าถอยรถออกมาก่อน ใช่ปะ เดี๋ยวไปกินไอติมกัน เดี๋ยวก่อนเปิดประตูก่อน เดี๋ยว อ่ะ โดด อึ๊บ อึ๊บ เร็วเร็ว อ่ะเก่ง เก่ง ใจเย็นๆนะ อ่ะ นี่ ถ้ากินที่บ้านอ่ะ มันจะฟินกว่านี้นะลูก เพราะว่าหนูจะได้กินทั้งอันเข้าไปในปากเลย เออ ไอติมแก้ร้อนนะคะ อ่ะ โอเค
ป๋ากินมั่งได้เปล่า
ให้ป๊ากินบ้างได้ไหม อ่ะแม่ให้ป๊ากิน
ป๋ากินก่อนขอแบ่งแบ่งป๋ากินก่อนนะ หอมมาก
หอมอันนี้เป็นรสรสนม
หอมมาก
รสนมแพะค่ะ อ่ะ ไหนชามอยู่ไหน เอาชามมาชามข้าวชามข้าวเอาชามเร็วๆชามเหลืองมา
เอาไปเอาชามเหลืองมาก่อน
ชามชามชามจากตรงนู้นมาไปเอามาชามหนูมาใส่ติมเร็วๆเอามาใส่ติมนะ เออมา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  แม่เสียดายมันอยู่ตรงขอบเต็มเลยเอออ่ะ ตามมา เออเฮ้ออ้าว อ่ะไอติมแก้ร้อน สวบไปเลยเห็นไหมเห็นไหมอยู่บ้านไม่ได้กินเป็นก้อนเลยเห็นป่ะ เออ
อย่ามาสะบัดสะบิ้งนะ ช้านิดเดียวเองจะกินไหมข้าวอ่ะ กินก็ไปเร็ว ไป ก็ไปสิ เอาตุ๊กตาตัวไหนก็หยิบมามาโวยวาย เอ๊ะตัวง่ายๆก็ไม่เอานะ โอ้โห มา ตัวง่ายๆก็ไม่หยิบ
ไปเลยไปเลย ดูสิป้า ป้า เอาแล้วลูกไปแล้วค่ะ
ข้าวเย็นนะ ไม่ต้องไปหาป้าจันไปฉี่ก่อนเออ
ช่วงนี้แม่โอกำลังติดซีรีส์ญี่ปุ่นค่ะ <laughs> เรื่องอะไรนะภาษาไทยคือคุณหมอขาโหดกับพยาบาลโขดหินค่ะทุกคนก็เลยจะไม่ค่อยสนใจจ่อยเท่าไหร่ <laughs> กำลังสนุกมากค่ะ
อ่ะ
ตายเลย ตายเลย เออ เออ
โอ้ป้าจันเขาขึ้นบ้านแล้วลูกเขาปิดร้านแล้วแหมรักกันเหลือเกิน ป่ะ ป่ะป้าจันไม่อยู่แล้วหนูขึ้นบ้านเลยไหม อืม ไม่อยู่แล้วจะไปหาใคร แน่ ยังไม่เชื่ออีกเสียงเขาคุยกันห้องเช่าพาเพลินอย่าเผือก มา เผือกอีกแล้วเผือกอีกแล้วไป ไปเร็วๆ มา ไป <laughs> อาบน้ำมาทีไรขนพอง <laughs> ทุกที อ้าวไป เร็วๆไปดูที่ประจันอยู่ในห้องเปล่าดูที่ไปเร็ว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  เออ ก่อน ขอหอมก่อน มาให้หอมก่อน ขอหอมก่อน ขอหอมก่อน มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ มาหอมก่อน เอาทำไง สองถุงสามถุง
อย่าลนอย่าลน
เออ พาเขาจะดูหนังก็รีบให้ลูกซะ เออ มา มาขอบคุณแม่นี่ อะไรหลอกมือเปล่า <laughs> อุ้ย หลอกลูกมือเปล่า ให้เขาสักทีดิ
ไปแล้ว
อ๋อ เออ แกล้งลูก